สวัสดีจ้าพามาเก็บกระเทียมคือเก่าเนาะจ้ะ ช่วงนี้ พาไปเมืองเห็ดหูหนู ก็แห้งหมด หูหนูจ้ะ มีพอได้เก็บอยู่ได้จ้ะ ป่าแถวบ้านแห้งๆเนาะ ป่าแถวนี้ไคแน่ มีใส่ได้อยู่จ้ะนี่ ไต่ขอนสิซุ่มจักหน่อยหนึ่ง สิดอกใหญ่แน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ ซุหม่องละแห้งคักแห้งดี ลมแถวบ้านหูหนูแห้งแห้งจ้ะ อันนี้ไคแน่เนาะจ้ะเนาะบ่แห้งปานใด พี่ สวัสดี อันนี้แห้งหมดเลยจ้ะ อันนี้ถืกลมแห้ง นี่ ถืกลมแห้ง นี่จ้ะหม่องนี้ หม่องนี้ได้หลายเติบเนาะจ้ะ หม่องนี้ได้กำบักใหญ่ เลยเนาะจ้ะ ได้กำพุ่นๆเลยจ้ะมองนี่นี่โอเค เดี๋ยวย่างต่อนะจ๊ะเนาะ จ้ะก็เลยกลายเป็นว่า กลับมาเก็บกระเทียมคือเก่าจ้ะ นี่เนาะ เทียมเพิ่นมาเก็บแล้วหนึ่งแล้ว มื้อนี้เพิ่นได้เต็ม ถุงแล้วจ้ะ เพิ่นเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง
สวัสดีจ้า
เพิ่นเก็บไปแล้วรอบหนึ่งเพิ่นอยากเก็บไปเพิ่มให้หมู่เพิ่นกิน
ติดใจตัว
ติดใจ ให้จะดูน้องวันเก็บได้เยอะละ เขาจะเอาให้เต็มถุง
ให้เต็มถุง
เต็มถุงเสร็จแล้วก็กลับบ้าน ได้เยอะอยู่เนาะ
อืม
เยอะอยู่เนาะวันเนาะ
เยอะสิ
เยอะกันแบบไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วเนาะ แต่พูดถึงถ้าเกิดแบบ ถ้าไม่เคยกินพี่ว่าอร่อยกว่าไอ้ผักปลูกเองนะ
เหรอ
เพราะว่าผักปลูกเองช่วงนี้มันไม่ค่อยมี <laughs> มันปลูกอะไรก็แบบอย่างมากก็แค่
วันยังไม่ได้ไปดู
ไอ้ ถั่วลันเตาใช่ไหมบ้านเราเรียกถั่วลันเตาใช่ไหมยอดถั่วลันเตาอ่อนมันก็ออกหวานๆมันก็อร่อยอยู่แต่แบบ
อ๋อเออเออ
มันไม่ค่อยเข้มข้นนะมันไม่ค่อยมีรสชาติอะไรมากมันออกหวานๆ
อ๋อ โอ้ยสวย
สวนทางนี้ไหม ตามทางนี้ไหม
ยอดอ่อนๆแบบกรุบกรุบ
นี่มันจะออกดอกมาพร้อมกันเลยเนาะ
เออออกมีดอกแบบเพียบเลยนะ
มีดอกมากับอันนี้เลย
อืม
คิดว่าปีนี้พวกดอกไม้คงจะพวกทิวลิปพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
คงจะสวยเพราะว่า มันมีดอกคิดว่าเป็นสภาพอากาศแน่ๆเลยเพราะว่า บางปี อย่างปีที่แล้ว
วันว่ามันเป็นแบบ
ดับ
global warming อ่ะ
แถวบ้านที่ไอ้ที่เราเดินผ่านนะ เขาปลูกดัฟโฟเดลใช่ไหม
อืม
ปีที่แล้วไม่มีดอกมีแต่ใบ
อืม
ปีนี้คิดว่ามีดอก มันเป็นแต่แล้วแต่ปีเนาะ
อืม ใช่
อากาศมันแปลกๆแล้วเรามันก็บ้านะมาเคลียร์เห็ดมาเคลียร์ดิน เก็บ แต่พูดถึงพี่ก็ว่าโอเคนะกระเทียมป่าเพราะอะไร รสชาติมันก็ใช้ได้
อืม
แล้วก็มีคุณค่าทางอาหาร
ต้มไอ้นึ่งกับน้ำพริก
บางทีพี่ไม่ทำอะไรก็แค่ลวกเฉยๆนึ่งกินนี่แหละ
ลวก เออ
นึ่งทำน้ำพริกอร่อยเลย
เออ
คิดอยู่ว่าจะทำน้ำพริกกะปิ
โอ้
แต่ไม่มีพริกสด
อ้าว
พริกสดทำพริกกะปิถึงอร่อยเนาะ
พี่ไม่ได้แช่ไอ้แข็งไว้เหรอ
อะไรพริกสดเหรอ
พริกสดอ่ะ
แช่ไว้แป๊บหนึ่ง ก็กินหมดแล้ว
อ่ะ
เพราะว่า
วันยังมีเพียบเลยไม่บอกมันจะได้เอามาแบ่ง
บางทีพวกพี่ก็ซื้ออยู่แต่ว่า
อืม
ตั้งแต่แก่มา ไอ้นี่ก็ลดลง กินเผ็ดลดลงก็เลยแบบว่า
อืม
ถ้าเกิดว่า กินเผ็ดลดลงก็เลยกลายเป็นแบบว่า ไม่ค่อยซื้อพริกเท่าไหร่เพราะว่าซื้อมาทีก็เกิดจะกินหมด พอกินหมดก็ไม่ค่อยรีบซื้อเท่าไหร่ ทางนี้เยอะแยะวัน
เออตรงนี้ก็เยอะ
เยอะจนไม่รู้จะเก็บตรงไหนแล้ว เออเสียงน่ากลัวเนาะ เก็บกระเทียมกับน้องวันจ้า นี่ น้องวันได้เต็มแล้วจะกลับกันแล้วค่ะ ได้เยอะแล้วไปเต็มถุงแล้ว
เต็มถุงแล้ว
อันนี้เราก็ได้เต็มตะกร้าแล้วเหมือนกัน แล้วจะกลับแล้วจ้า มาจ้ะ คราวนี้รุ่นนี้สวยๆอ่อนๆ
Because if you use it to close up, it's going to be
กระเทียมไข่ห่อน้ำกันจ้ะห่อไข่ไข่ห่อ <laughs> ห่อผิดว่าถึก เคยเฮ็ดหลายรอบแล้วจ้ะแต่ว่า แบบมือสมัครเล่นเนาะเฮ็ดบ่ค่อยได้ บ่ได้งามนะจ๊ะพอดีรอบนี้เฮ็ดได้งามรู้สึกว่าก็เลยอยากเฮ็ดใส่กล่องให้มันนี่จ้ะ รู้สึก งามจ้ะงามนี่จ้ะ อันแรกสิงามกว่าอันที่สอง เย้ นี่จ้ะได้แล้วได้แล้ว งามๆจ้ะ อันแรกงาม ปล่อยไข่ถิ่มไว้โดนก้อนที่สองนะจ๊ะอุ้ยสุดยอดจ้ะฝีมือเขาทาจ้ะรอบนี้ วันนี้สิผัดกับกุ้งนะจ๊ะมีกุ้งแช่แข็ง แล้วก็ละลายไปแล้วนะจ๊ะนี่เครื่องปรุงละ เรียบร้อยจ้า กระเทียมผัดกุ้งนะจ๊ะ กระเทียมอ่อนๆผัดกุ้งจ้ะเรียบร้อย มาจ้ะบัดนี้กระเทียมป่าผัดกุ้งแซ่บๆนะจ๊ะ พากันมาย่างเล่นจ้ะ นี่มาพ้อเห็ด เข็มทองป่าจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ สิเก็บเนาะจ้ะนี่ เพราะว่า ดอกอ่อนๆสิบ่ลื่นสิแซ่บดีเนาะจ้ะ ถ้าดอกเริ่มบานแล้วมันสิออกลื่นๆก็เลยสิเก็บแล้วล่ะ สิเก็บดอกส่ำนี้ล่ะบัดนี้ ตอนแรกว่าสิมาย่างเล่นซื่อๆได้จ้ะนี่ เห็ดเข็มทองช่วงนี้มีให้เก็บเรื่อยๆเนาะจ้ะ ปีนี้อากาศเป็นแห้งๆจั่งใดบุจ้ะบ่ค่อยมีฝน จ้ะหูหนู หลายอยู่จ้ะนะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ยุ้มได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่เติบด้วยนั่น มาจ้ะมองนี่เลยกำหนึ่งปะย่างต่อจ้ะ มีคนมาย่างป่าหลายนะจ๊ะ ขนาดแฉะๆเลยเนี่ย คนก็ยังมาย่างหลายอยู่